ต่อจาก EP ก่อน EP นี้ผมจะพามาสนุกกับน้องๆสปป.ลาว
ไอ้เมื่อได้บัด ไอ้ชิเมื่ออีหลีได้บัด ว่าให้จะคนได้บัดคุณครู่ไม่ใช่ล่ะ
โดยจะมี challenge ให้น้องๆร่วมสนุกกัน ใครที่ทำ challenge สำเร็จรับเสื้อเนโกะไปเลย
ไปใส่พาไปเบิ่งของเรียนก่อน ใส่โรงเรียนไปแนวใดโรงเรียนดูโรงเรียนในสปป.ลาวเบิ่งหน่อยเรียน โอ้ นั่งเข้าไป นั่งเบิ้ง ระวัง เฮ้ยระวังใจเย็น อย่าเผา แนวนี้เพิ่นอยากเข้าห้องเรียนแนวนี้เพิ่นอยากเข้าห้องเรียน ไปเรียนแนวใดไปเขียนกอหอดอันนั้นได้ให้เสือ ใส่ซอกอยู่ใส่มีซอกอยู่เอายังเขียนนี่เอายังเขียนนี่ ใส่ซอยใส่ บ่มี
เฮ็ดจังได๋จังสิได้มา
ก็อยากได้เสือก็ต้องไปหามาเด้ มันเขียนว่าพ่อดอกจำนี่ ไปนั่งดีๆไปนักเรียนนั่งโต๊ะ ไปนักเรียน
เอาซอนี่
มันเขียนว่าพ่อดอก อ๋อช็อกคือสอนะช็อกคือสอนั่งดีๆนั่งดีๆ
ตัวเก่าตัวเก่า
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อนั่งซะก่อนนี่มองนั่งอยู่บ่นั่งเรียบร้อยผู้สิสอนหนังสือได้บัดนี้ กติกาคือไอ้ ถามไปนั่งไปนั่ง ยังไม่ยังไปนั่งแบบมีระเบียบก่อนถอยถอยมาถอยไปอีกถอยไปอีกถอยไปอีกหยุดไปนั่งไปนั่งก่อน มานั่งมาให้ได้ไปนั่งก่อน ไปนั่งไปนั่ง ไป นั่งก่อน บ่ให้ได้บัดนี้บ่ให้ได้บัดนี้ ไม่ให้นะทีนี้เดี๋ยวจะไม่ให้แล้วนะ บ่ให้ได้บ่มีไผได้จักคนได้บัดนี้ ครูผู้เสือครูผู้เสือไปเลิกติดตามเจ้าไว้สั่น ครูจะครูมีให้อยู่ บ่ได้จักคนเนี่ยไปนั่งก่อนนั่งยังไง ไปนั่งนี่ดี เร็วๆเอาไอ้สิเมื่อไอ้สิกลับไทยเลยได้บัดนี้ บ่ให้ได้บัดนี้ครับมานั่งโต๊ะอุ่นของว่างให้บ่นั่น ไปนั่งก่อน ควบคุมความมีระเบียบอย่างแห้งก่อนกูนึกว่าซอมบี้ ไปนั่ง นั่งนี่ดีว่าต้องนั่งใกล้ก็ได้ เอาอยู่บ่ เอาอยู่บ่ ไปนั่งไปนั่งก่อน ปวดหัวเลย ไอ้เมื่อได้บัดนี้ ไอ้ชิเมื่ออีหลีได้บัดนี้ ว่าให้จะคนได้บัดนี้คุณครู่ไม่ใช่ล่ะ เดี๋ยวไปหาคุณครู่กันได้บัดนี้ไอ้ว่าให้ได้บัดนี้ครับมานั่ง เมื่ออีหลีได้บัดนี้นั่นเห็นบ่มองว่างไปนั่ง โย่ นั่นไปนั่งเร็วล่ะมองว่างๆนะไปนั่งเร็ว เออนั่งไว้ นั่งเด้อ เอาได้ป่ะนั่งก่อนอย่าลุกไปลุกมาให้เอาเด้อฟังฟังฟังกระมังซักผ้าฟังเด้อล่ะผ้าแซงกระมัง เอาได้ป่ะนี่คุณครูสอนภาษาอังกฤษอยู่บ่ เดี๋ยวเอาชิบะ ใครมาบอกใครมาบอก ใครมาเรียนหนังสือเวลาครูสอนภาษาอังกฤษน่ะเขียนเอฮอตแตกอยู่บ่ ไอ้จะถามได้ป่ะเดี๋ยวว่าใครเขียนได้ยกมือขึ้น อันใครเขียนได้เดี๋ยวเข้านั่งลงนั่งลงเย็นๆอันใครเขียนได้เดี๋ยวเข้ายกเดี๋ยวสิมีทีมงานแนมเบิง เราจะออกมาเขียน ได้อยู่บ่ คนใดก็เขียนคนไม่ได้ก็เอาแนวอื่นมีอยู่มีไงมันอยู่เอาอย่างก่อนเอาได้ป่ะนี่ใจเย็นๆนั่งก่อนฟังฟังฟัง1 2 3เด้อ ใครเขียน A ฮอตแซดได้ออกมาเขียนแล้วคันเขียนถือเอาเสือไปนี่ ไอ้บ่เรียนหนังสือแล้วมึงบาดนี่ผู้สอนประจักจำ เอาเด้อ หนึ่งเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ สอง สาม ไปโยกก่อนเพื่อน
ตากล้องแม่นอยู่ตากล้องอยู่นะ เสื้อดำนั่น
บ่เดี๋ยวเปล่านั่งก่อนมีวิดีโอเปิดวิดีโอเบิ่ง
นี่
เสื้อเหลืองเสื้อเหลืองมึงโยกก่อนว่ะเอาเสร็จแล้ววะ เอา เดี๋ยวหอแซ่บดิเอาเบิ่งนี่เบิ่งนี่ ดีดี ดี คือไว้ส่งเครื่องคือส่งคือ ยังอีก อีไม่น่าใด ยังอีกยังอีกโอ้เลยยัง โอ้เลยยังซอยมือเนี่ยโอ้เลยยัง เอามั่นใจมั่นใจ เขียน เอาให้หมูมาซอยหมูมาซอยเร็วเลือกหมูมาซอยหนึ่งคนเอาไปมาซอยเอา คนใดมา เอา ยังโมแมนยังโมแมน โอ้เลยยัง เอามาจากโอ้เลยยังเอา ยังอีก
บอกชื่อแดง
ยังอีก ชื่ออะไรยัง
จังสี่มันอยากขายคือตัวบีแต่มัน มันขี่มัน
เดี๋ยวนี่ซอยหมูเนี่ยมาซอยหมูน่ะ ตัวไหนยังไงเอาซอยหมู
ได้สั่งไหน
ยังอีกคนนี้ ยังอีก ยังอีกเอา ครบแล้ววะ มั่นใจอยู่บ่เอาให้ตรวจอีกเทื่อนึงอันผิดบ่ให้เด้มั่นใจบ่ มั่นใจเบิด มั่นใจอยู่บ่ อ่ะตะกล้องมาดูครับนี่ อันนี้ตัวยังนี่เอาของกันยังนี่ ถือป่ะนี่ อันนี้มันตัวยังนี่
ตัวหน่อย
ตัวหน่อยตัวใหญ่เอาเขียนตัวใหญ่ให้เบิ่งแน่ เอา เอาสุก เจ๊
บ่มีเนาะ
ฟังเดี๋ยวฟังเด้อนี่คือเหตุผลของการตั้งใจเรียนเข้าใจบ่ ย่ำครูให้มาเรียนกันมาเรียนคนที่บ่ทันได้นั่นบ่ต้องเสียใจไอ้ที่มาอยู่เดี๋ยวจะเอามาให้ทุกคนมากกับสิบอกคุณครูไว้ได้ทุกคนแต่จะเรียนนะครับ อย่าให้ใครบอกว่าเราทำอะไรไม่ได้เข้ามาใจตัวเจ้าของ เอามาแล้ว คนเหนื่อยเลยนะ ขอขอบใจด้วยครูครับเอาเดี๋ยวไปใช้เฮ็ดเวียกหนึ่งโต้ ซอมบี้ โอ้เป็นไงครับเรียบร้อยมาครูเอามาให้แล้วเนาะเราเดี๋ยวแวะคันในแวะมาอีกก็จะเอามาให้อยู่ดอก อันนี้ใช้เฮ็ดเวียกก็คือไม่ต้องดราม่านะว่าทำไมเอาเสื้อปุ๋ยมาให้ครูใส่ช่วงนี้กำลังฮิตมาริโอกำลังดัง <laughs> มาริโอกำลังดังมีแต่คนหล่อนะไอ้เสื้อปุ๋ยเนี่ยนอกครูเนาะ ขอใจหลายครูให้ตามสัญญาด้วยนี่ไปครูจะไปเฮ็ดเวียกต่อบ่ปะเนี่ย
พักผ่อนแล้ว
พักผ่อนแล้วพ่ออยู่เนาะดูบันนี่พ่อเอามาให้หลายอยู่เด้บ่ทันสูบไปซื้อ
อ๋อบ้านเก่าหน่วยบ่
เรียนเราไปคืนเด้อ
เอาไปเครื่องเตะอีก
เพื่อนเตะอีก
ไปผู้บ่ได้มาโรงเรียนไปเด้อนะ
ไปคู่มานี่เมื่อยนะบัดนี่กลับไทยแล้วกลับไทยแล้วทำตามสัญญาแล้วทุกคน
จับหล่นด้วย
หักแพ้ลงจากรถ
ครับเล่นเราไปขึ้นคู่นี่ลูกไปแบทที่กันเด้อตีเราไปขึ้นบอกเขาถ้าจะเอามาแจกแบบคนละอันก็คงไม่ไหวนะจริงๆไม่ว่าอยู่ไหนหรอกอยู่ไทยอยู่ลาวเหมือนกันถ้าเอามาแจกคนละลูกเอาไม่แบบมาแจกคนละอันอ่ะหายอยู่บ้านจบเลยไม่ไหวมันก็ต้องแบบอย่างนี้แหละเล่นเสร็จก็ต้องเอาไปคืนถ้าเล่นแล้วเอาเมื่อมันก็ไม่ไหวแล้วอยู่ใช้กันแหละเอามาให้100 ลูกก็ไม่พอหรอกแต่นี่ก็เอาให้เยอะอยู่10 กว่าอยู่10 กว่าลูกอยู่ไม่ได้สูบ
ไม่ค่ะผมเตะบอล
เตะบอลก็ขวดมาเตะพี่โป้เข้าจะเป็นโกให้มา
สามคนนี่ละ
ไอ้สามคนมา
ไหน ไปเปลี่ยนเครื่องมาเปลี่ยนเครื่องมา
เตะแมงหลดเตะแมงหลดเตะแมงเตะหลด ชื่อยังนี่ชื่อผู้โชคดีชื่อยังนี่
คิว
ชื่ออะไรนะ
ชื่อคิว
คิวชื่อคิวนี่คือผลของการตั้งใจเรียนให้มาโรงเรียนสู้มือสู้นะสู้นะสู้หลังนะ เท่เดาว่ะ เรียบร้อยนะทุกคนเมื่อยเบิดแห้งโอ้แบบหลายเลยขนาดวันหยุดนะเนี่ยเป็นวันที่น้องเขาไม่ได้มาเรียนนะแต่น้องเขามารอผมตื้นตันใจมากๆเลยนะดีใจจริงที่ได้มาเสร็จแล้วคำสัญญาผมมาทำตามสัญญาแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ก็ทีมงานก็กำลัง เล่นกับน้องๆอยู่นะครับ เพื่ออะไรแต่ละวันนี้ใส่ลูกบอลลูกบอลอีกลูกนึงใส่แจกเสื้อน้องเสร็จแล้วเดี๋ยวเล่นกิจกรรมกับน้องนิดนึงเตะบอลเตะบอลเตะบานบ่เตะบานบ่เอิญ เตะบานบ่ไอ้จะเป็นประตูนี่มา กูเป็นเอง
เหนียวอยู่ละมือกูนะ
โอ้ยเหนียวแล้วเหงื่อออกเต็มตัวเหนียวแล้วเหงื่อออกเต็มตัวอยู่บนเหนียวจังไดเข้มพร้อมแล้วว่าจะเหนียวเปรี้ยวพร้อม <laughs> ว่าจะเหนียวแล้วเปรี้ยวพร้อม เฮ้ย ไผยิงเถอะยิงก่อนถอดเสื้อโตหัวหน้าทีมนั่นบ่ มาเป่ายิงชุบแพ้ถอดเสื้อ
จะได้3โกลเลยแต่ว่า จะได้3ประตูเลยแต่ว่าต่อ
ต่อ
แพ้ถือแพ้ถอดเสื้อดิ
คิวเลย
มา ไปที่ไปเป่านี่บ่
มาต้องเลยแพ้ดิ
หนึ่งสอง ถอดถอดถอดเดี๋ยวนี้ถอดถอด มาเดี๋ยว เด็กอาเลยดิแจ็คอยู่แคทเปอร์สไมเคิลเกิดว่าท่านอีกแล้วแม่ง เดี๋ยวเล่นกิจกรรมกับน้องหน่อยนะครับเตะบอลเตะบอลกับวัยรุ่นสวปไป let's go
Señores, va Modric, va, habilita a Vinicius, va Vinicius, vino para Benzema.
เอาก็เป็นมือโกงไปเหรอ เฮ้ย
Messi, encara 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 Messi, gol, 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 gol.
โรโน่โรโน่ก่อน
ดูอ้วน
Señores, va Modric, va, habilita a Vinicius, va Vinicius, vino para Benzema.
เฮ้ย
เฝ้าจานเฝ้าตั้งกำแพงตั้งกำแพงทิ้ง
Pressiona el Barça, talla la pilota Deco, Deco l'envia cap a la dreta per Xavi.
เอาห่วงไม่ละ ไม่ละพอแล้วดู สนุกมากกิจกรรมวันนี้ เดี๋ยวตอนนี้ก็พักนะทีมงานกำลัง คุยเล่นกับน้องๆอยู่นะครับเมื่อกี้พีแรกอ่ะผมแวะซื้อปิ้งไก่ไอ้ตรงที่ผมซื้อเบียร์นั่นแหละนะครับมาทานกับ พี่น้องชาวสปปนะครับเดี๋ยวร่วมรับประทานอาหารแบบที่บ้านเขาเลยนะครับก็รู้จักกับคุณพ่อที่บ้านเขาอยู่หน้าโรงเรียนพอดีนะครับอ้าวโอ้ คนเก่งตัวนี้ได้เสือเนี่ยโก้ความเอาสู้นะสู้นะ นี่ไอ้ซื้อยังไอ้ซื้อยัง
ซื้อคิว
กูนี่ซื้อยังนี่กูนี่ซื้อยังนี่
เนโก
ไอ้ซื้อยังไอ้ซื้อยัง
เนโก
เออเขาแค่หรือเปล่าอีกรอบนึงไอ้ซื้อยังนี่
เนโก
อีกรอบนึงอีกรอบนึง
เนโก